ปูตินปฏิเสธแนวคิดการหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขอย่างเด็ดขาดทหารยูเครนจะต้องถอนตัวออกจากดินแดนของพวกเขายึดครองจากนั้นการสู้รบจึงจะยุติหากไม่ถอนตัวเราจะจัดการเรื่องนี้ด้วยวิธีทางทหารมอสโกให้เหตุผลว่าการระงับความขัดแย้งโดยไม่มีเงื่อนไขจะช่วยให้ยูเครนและชาติพันธมิตรตะวันตกมีเวลาเสริมกำลังและอาวุธให้กับกองทัพที่ได้รับความเสียหายของเคียฟ รัสเซียถล่มกรุงเคียฟจัดหนักด้วยโดรนและขีปนาวุธ632ลูกปูตินกร้าวทำสงครามต่อจนยูเครนเหลือคนสุดท้าย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่อท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้สุดสัปดาห์นี้เป็นสุดสัปดาห์หนาวแรกของปี ของอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับพื้นที่ราบนะครับอุณหภูมิก็9องศา10องศาในตอนเช้าถ้าเผื่อไปที่ยอดดอยนะครับยอดภูคิดดูเอาเองแล้วกันนะครับว่า อุณหภูมิจะลดจะต่ำมากกว่านี้ขนาดไหนปัจจุบันก็หนาวเหน็บอยู่ในห้องต้อง ใช้อุปกรณ์นะครับให้ความอุ่นของร่างกายนี่แหละครับที่เราก็เลยเห็นฉากที่เปลี่ยนไปในการสรุปสงครามในวันนี้ท่านผู้ชมครับสงครามรัสเซียยูเครนแนวโน้มชัดเจนแล้วนะครับว่ามันไม่มีทางที่จะสิ้นสุดง่ายๆเพราะว่า ภายหลังที่การสะดุดขาตัวเองของทรัมป์แผนสันติภาพของทรัมป์มันสะดุดลงนี่แหละครับมันก็เกิดขึ้นพร้อมๆกับการที่ปูตินนี่แหละครับประกาศกร้าวในเรื่องของการทำสงครามต่อไปท่านผู้ชมครับสงครามที่กินระยะเวลามานานหลายปี มอสโกนี่แหละครับพยายามผลักดันแนวคิดที่ว่ายูเครนนี่แหละครับถึงคราวล่มสลายและรัสเซียไม่มีทางหยุดยั้งได้รัสเซียไม่มีทางยุติไม่มีใครจะมาหยุดยั้งการทำสงครามของรัสเซียได้ท่ามกลางเรื่องเล่าที่ดูเหมือนว่าสถานการณ์มันจะตรงกันข้ามกับทางฝั่งของรัสเซียเป้าหมายของรัสเซียชัดเจนครับท่านผู้ชมต้องการโค่นล้มรัฐบาลยูเครนสถาปนารัฐบาลหุ่นเชิดนะครับเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ฝังอำนาจทางทหารเกือบ4ปีทำสงครามไปเสียทหารเรือนล้านนะครับแต่ดูเหมือนว่ามันยังห่างไกลความจริงท่านผู้ชมสถานการณ์ปัจจุบัน ยึดดอนบาสยังไม่สำเร็จสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าเป็นความพ่ายแพ้ทางยุทธวิธีแต่มันคือความล้มเหลวทางยุทธศาสตร์ของปูติน รัสเซียมีผู้เสียชีวิตเกิน1ล้านคนทั้งที่บาดเจ็บและเสียชีวิตแต่ครอบครองพื้นที่ของยูเครนได้เพียง 20% เท่านั้นเองซึ่งมันลดลงเกือบ 30% ในช่วงต้นของสงครามด้วยอัตราเร่งนี้เนี่ยนะครับรัสเซียจะหมดกำลังพลก่อนที่จะบรรลุเป้าหมายเสียอีกมอสโกพร้อมที่จะสูญเสียทหารอีก1ล้านนายและเวลาอีกหลายปีเพื่อยึดพื้นที่ดอนบาสในอัตราความก้าวหน้าปัจจุบันรัสเซียต้องแบกต้นทุนสูงลิ่วสำหรับการทำสงคราม ในความสำเร็จทางยุทธวิธีที่ทำทุกครั้งท่านผู้ชมครับการโจมตียูเครนนี่แหละครับรัสเซียกำลังเปลี่ยนเกมขณะที่ยูเครนนี่แหละครับเปลี่ยนเกมการทำสงครามในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาโรงกลั่นคลังน้ำมันระบบป้องกันถูกโจมตีทุกสัปดาห์นะครับโลจิสติกนะครับระบบขนส่งก็ถูกทำลายเป็นครั้งแรกที่การโจมตีแนวหลังของรัสเซียมันแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นนี่คือวิธีที่เครื่องจักรสงครามของรัสเซียกำลังถูกทำลายท่านผู้ชมเศรษฐกิจรัสเซียก็กำลังเผชิญกับปัญหาอย่างหนักมาตรการคว่ำบาตรที่รุนแรงมากขึ้นโครงสร้างพลังงานเสียหายมอสโกกำลังเผชิญกับต้นทุนการทำสงครามที่สูงขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนสงครามครั้งนี้ไม่ยั่งยืนสำหรับรัสเซียท่านผู้ชมขณะที่การปรากฏตัวของปูตินภายหลังแผนสันติภาพของทรัมป์สะดุดลงอันเนื่องมาจากว่าคลิปเสียงหลุดของสตีฟวิตคอฟนี่เลยครับที่บ่งบอกนะครับว่าพวกเขากำลังขายยูเครนเพื่อเงินแต่ทำให้ปูตินเลยครับการปรากฏตัวของปูตินล่าสุดกลับกลายเป็นการปรากฏตัวที่พร้อมด้วยความดุดันนะครับพร้อมกับเป้าหมายที่ชัดเจนในเรื่องของการยึดยูเครนท่านผู้ชมครับการปรากฏตัวของ ปูตินที่คีร์กิสถานนี่แหละครับเมื่อวันพฤหัสบดีปูตินตั้งเงื่อนไขสงครามชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการหยุดยิงจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อยูเครนถอนทหารออกจากดินแดนที่รัสเซียผนวกเข้าแล้วเท่านั้นพร้อมกับเตือนนะครับว่าหากเคียฟไม่ถอยนี่แหละครับรัสเซียจะจัดการด้วยวิธีทางทหารต่อไปเขาประกาศนะครับว่าเรายังคงได้รับการเรียกร้องการยุติสงคราม ที่นั่นที่โน่นทหารยูเครนต้องถอนตัวออกจากดินแดนที่พวกเรายึดครองจากนั้นการสู้รบถึงจะยุติหากไม่ถอนตัวเราจะจัดการเรื่องนี้ด้วยวิธีทางทหารจนทหารยูเครนคนสุดท้ายมอสโกให้เหตุผลนะครับว่าการระงับความขัดแย้งใดๆไม่มีเงื่อนไขนั้นมันจะช่วยให้ยูเครนและชาติพันธมิตรตะวันตกเสริมกำลังและอาวุธเข้าในพื้นที่ที่เคียฟกำลังได้รับความเสียหายความหมายของเขาก็คือ เขาจะไม่ยุติสงครามโดยไม่มีเงื่อนไขเพราะว่ามันจะกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่ชาติยุโรปนี่แหละครับโดยเฉพาะอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสนี่แหละครับจะนำกำลังทหารเพราะฉะนั้นการยุติการหยุดยิงใดๆในช่วงการเจรจานี่แหละครับมันจึงไม่เกิดขึ้นขณะเดียวกันเงื่อนไขปูตินนี่แหละครับที่เคยระบุไว้ครั้งแรกเมื่อฤดูร้อนปีที่แล้วก็คือการที่เคียฟนี่แหละครับต้องถอนทหารออกจากดินแดนของยูเครนในภูมิภาคที่เขาครอบครองอย่างเช่นลูฮันนะครับเคอร์ซอนซาโปริเซียและพื้นที่ดอนบาสนี่แหละครับซึ่งเขาบอกว่า ภูมิภาคต่างๆเหล่านี้ลงประชามติผ่านการรับรองอย่างท่วมท้นในช่วงปี 2022 มันก็เลยทำให้ปูตินนี่แหละครับยึดเอาข้อกำหนดนี้นี่แหละครับเป็นเหตุผลสำคัญการยึดยุติสงครามใดๆมันจะต้องเกิดขึ้นจากการที่ยูเครนถอนทหารออกจากพื้นที่ที่เขาประกาศยึดครองแล้วเท่านั้น ท่านผู้ชมครับการประกาศความก้าวร้าวครั้งใหม่ของปูตินครั้งนี้ที่ทาจิกิสถานนี่แหละครับเขายังระบุนะครับว่าตะวันตกนี่แหละครับเป็นศัตรูแห่งสันติภาพที่ต้องการให้สงครามยืดเยื้อจนยูเครนเหลือคนสุดท้ายที่จะล้มลงแต่ดูเหมือนว่ายุโรปนี่แหละครับผู้นำยุโรปคนสำคัญโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีเยอรมันนี่แหละครับฟรีดริช เมิร์ซนี่แหละครับก็ประกาศสวนทันควันด้วยท่าทีแข็งกร้าวนะครับว่ายุโรปยืนยันอย่างชัดเจนว่ายูเครนต้องแข็งแรงเพียงพอไม่ใช่เพื่อทำสงครามแต่เพื่อให้ไม่ให้ถูกกลืนอีกครั้งหนึ่งโดยนายกรัฐมนตรีเยอรมันระบุนะครับว่ายูเครนจำต้องมีกองทัพที่เข้มแข็งกองทัพที่เข้มแข็งเพื่อรับประกันความมั่นคงจากพันธมิตรและในวันที่สันติภาพตกลงสันติภาพนี่เลยครับกองทัพของยูเครนต้องพร้อมรบเพราะว่ามันคือหลักประกันสันติภาพอย่างแท้จริงนั่นก็คือการตอบโต้ท่าทีแข็งกร้าวที่เกิดขึ้นจากผู้นำชาติตะวันตกคนสำคัญในยุโรปก็คือเยอรมันท่านผู้ชมครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมองเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า ตะวันตกยืนข้างยูเครนชัดเจนขณะที่ทางฝั่งของอเมริกาดูเหมือนพร้อมที่จะขายยูเครนเพื่อเงินเท่านั้นเองท่านผู้ชมครับสถานการณ์การโจมตีขนาดใหญ่เมื่อวานนะครับมีการโจมตีขนาดใหญ่ตัวเลขเราสรุปให้ฟังในวันนี้หลังจากที่มีการสรุปยอดความเสียหายต่างๆดูเหมือนการโจมตีเมื่อวานมันมีการโจมตีขนาดใหญ่และใช้เครื่องบินจากฐานบินเองเกล2ครับท่านผู้ชมเองเกล2มีเครื่องบินตู95อยู่3ลำตู160 3ลำปฏิบัติการที่เกิดขึ้นเมื่อวานใช้เครื่องบินส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นในเองเกล2รวมถึงมีการขึ้นบินของเครื่องบินมิก31ซึ่งก็เป็นปฏิบัติการโจมตีพร้อมกันหลากหลายรูปแบบซึ่งมันเกิดขึ้นจากการที่ใช้โดรนเป็นละลอกละลอกโจมตีนี่แหละครับจากนั้นก็จะมีการเติมขีปนาวุธเข้าไปการเติมขีปนาวุธรอบแรกเกิดขึ้นจากการเติมขีปนาวุธคินซานจากเครื่องบินมิก31โจมตีจากนั้นการขึ้นบินของตู 95MS และก็ตู 160 ที่เองเกล2นี่แหละครับซึ่งก่อนหน้านั้นเองเกล2ก็ถูกโดรนของยูเครนไปถล่มคลังน้ำมันแต่ดูเหมือนว่าสนามบินยังไม่สามารถเข้าไปถึงซึ่งมันก็ยังกลายเป็นเป้าหมายสำคัญนะครับซึ่งดูเหมือนว่าเองเกล2นี่แหละครับรัสเซียยังสามารถป้องกันได้อยู่และใช้ฐานที่เองเกล2นี่แหละครับโจมตียูเครนเมื่อวานการโจมตีเมื่อวานสรุปตัวเลขออกมานะครับมีการใช้โดรนทั้งหมด 596 ลำซึ่งเราก็ทำคลิปนำเสนอเมื่อวานว่ามันตัวเลขน่าจะอยู่ที่ประมาณ600 ลำต่างกัน4ลำนะครับซึ่งก็ข่าววงในดูเหมือนก็ระบุได้ใกล้เคียงมีการใช้ขีปนาวุธทั้งหมดอีก36ลูกรวมๆเมื่อวานมีการใช้งานทั้งโดรนและขีปนาวุธ632 รายการสกัดกั้นได้ทั้งหมด577รายการการสกัดกั้นได้เมื่อวานนี่แหละครับสกัดกั้นโดรนได้577นะครับสกัดขีปนาวุธได้19จาก36สำหรับการใช้งานเมื่อวานมีการใช้อิสคันเดอร์มีการใช้งานขีปนาวุธ KH-101 แหละครับ11ลูกจากการขึ้นบินของเครื่องบินตู160 3ลำจากฐานยิงใกล้หมู่บ้านอุสมอร์นะครับแคว้นซาราตอฟซึ่งมันก็ขึ้นบินจากเอลเกล2มีการใช้ KH-101 อีก12ลูกจากเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์95ตู 95 MS 3 ลำซึ่งก็เกิดขึ้นที่เองเกล2เหมือนกันรวมๆเมื่อวานมีการใช้ขีปนาวุธ KH-101 นี่แหละครับ23ลูกถูกสกัดกั้นได้12ลูกมีการใช้อิสคันเดอร์ M 4 ลูกดูเหมือนว่าอิสคันเดอร์ M เมื่อวานนี่แหละครับที่ยิงจากฐานที่เมืองคินซี่แคว้นไบอัน4ลูกดูเหมือนว่าระบบป้องกันภัยอากาศแพทริออตสามารถสกัดการได้หมดเมื่อวานนะครับนอกจากนี้ยังมีการใช้ขีปนาวุธที่ ดูเหมือนว่าเป็นการใช้งานคินซานทั้งหมดนี่แหละครับ5ลูกนะครับถูกสกัดกั้นได้1ลูกดูเหมือนคินซานเมื่อวานยังสร้างผลงานโดยเฉพาะการโจมตีเป้าหมายที่เป็นโรงงานไฟฟ้าที่เป็นพลังงานความร้อนรวมถึงโรงงานไฟฟ้าที่ใช้พลังงานน้ำนี่แหละครับกลายเป็นเป้าหมายสำคัญนอกจากนี้เมื่อวานสิ่งที่พิเศษสุดอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานมีการใช้งานเครื่องบินซู57อีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมครับช่วงปัจจุบันรัสเซียมีการใช้งานซู57บ่อยครั้งซึ่งดูเหมือนว่าการใช้งานขีปนาวุธ KH-5969 เมื่อวานมีการขึ้นบินซู57 2ลำนะครับใช้ KH-59 4 ลูกสกัดกั้นได้2ลูกดูเหมือน ซู57ดูเหมือนขึ้นบินปฏิบัติการบ่อยครั้งรัสเซียต้องการที่จะใช้งานซู57เพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันดูเหมือนว่าแม้จะไปโชว์ในหลายพื้นที่แต่ยอดการขายมันไม่เป็นเหมือนต้องการท่านผู้ชมก็สังเกตดูนะครับซู57ที่บินบอกประกาศว่าความเป็น stealth ที่มีอยู่และใช้งานในปัจจุบันจะมีของอเมริกาก็คือ F-35 และก็เครื่องบินตระกูล J ของทางฝั่งจีนเราจะเห็นนะครับว่าความเป็น stealth นี่แหละครับมันจะปกปิดในเรื่องของเครื่องยนต์มองเห็นยากนะครับมองเห็นเฉพาะท่อปล่อยความร้อนเท่านั้นแต่ดูเหมือนซู57นี่แหละครับเรายังเห็นท่อนของเครื่องยนต์โผล่ออกมาเห็นชัดเจนเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้มองเห็นนะครับว่าความเป็น stealth มันไม่มากเพียงพอหลายประเทศเลยไม่ค่อยเชื่อนะครับอินเดียดูเหมือนไม่เอาแล้วนะครับซู57ของรัสเซียเพราะว่าความ stealth ที่มันมองเห็นท่อเครื่องยนต์2ท่อท่อโล่อยู่เนี่ยครับมันก็เลยดูเหมือนไม่ได้รับการต้อนรับสักเท่าไหร่ สำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่กรุงเคียฟเนี่ยครับโดนหมายเป็นเป้าโจมตีอย่างหนักมีผู้เสียชีวิต3รายนะครับหลักๆก็มีผู้เสียชีวิตราว3รายอาคารบ้านเรือนก็ได้รับความเสียหายพอสมควรแต่ดูเหมือนเมื่อวานการใช้โดรนและขีปนาวุธนี่แหละครับยูเครนยังสามารถสกัดกั้นได้โดยเฉพาะอย่างเช่นขีปนาวุธจำนวน36ลูกที่ยิงมานี่แหละครับมันสามารถสกัดกั้นได้ถึง19ลูกนั่นหมายความว่าพื้นที่สำคัญสำคัญนี่แหละครับโดยเฉพาะกรุงเคียฟยังสามารถจัดการได้ยังสามารถป้องกันได้พื้นที่ที่ระบบป้องกันไม่สามารถจัดการได้อาจจะเป็นเพราะว่าเป้าหมายไม่สำคัญแพทริออตก็อาจจะไม่ใช้งานแต่ดูเหมือนว่าการพึ่งพาอเมริกาอย่างเดียวโดยเฉพาะลูกจรวดแพทริออตนี่แหละครับมันก็ยังต้องพึ่งพาอเมริกาแต่ถ้าวันใดอเมริกาไม่ส่งให้นี่แหละครับมันจะยุ่งเพราะว่าอเมริกาตอนนี้คงไม่ส่งให้ฟรีๆใช้ฟรีๆนะครับในเรื่องของสงครามไม่รู้จบตอนนี้สถานการณ์มันก็อยู่ที่ปูตินเลยแหละครับอยู่ที่อเมริกาจะกดดันปูตินได้มากขนาดไหนเพราะว่าดูเหมือนว่ามีอเมริกาประเทศเดียวนี่แหละครับที่จะสามารถไปกดดันปูตินให้ยุติสงครามได้โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการคว่ำบาตรบริษัท2น้ำมันยักษ์ใหญ่ นั่นมันกำลังทำให้งบประมาณในเรื่องของการรายรับของรัสเซียเศรษฐกิจรัสเซียนี่แหละครับมีปัญหารัสเซียถ้าเผื่อจะยอมยุติสงครามแพ้สงครามก็คงจะเกิดขึ้นจากปัญหาทางเศรษฐกิจนี่แหละครับขายน้ำมันไม่ได้ขายก๊าซไม่ได้แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาทำสงครามเป้าหมายของปูตินคงไม่มีลดต่อไปจากนี้นะครับเขายังคงต้องการยึดยูเครนต่อไปรวมถึงเป้าหมายในยุโรปก็คงอยู่ในเป้าหมายแต่เศรษฐกิจนี่แหละครับการขาดรายได้จากการที่ถูกคว่ำบาตรถูก sanction นี่แหละครับมันจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญรวมถึงการที่ยูเครนปฏิบัติการโจมตีด้านลึกจุดยุทธศาสตร์ต่างๆมากมายนี่แหละครับมันอาจทำให้ความสามารถของรัสเซียมันลดลงแต่ดูเหมือนเมื่อวานการโจมตีขนาดใหญ่มันยังสร้างความเสียหายด้วยขบวนของกองทัพอาวุธยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่เหมือนกันแต่เทียบกับการลงทุนในเรื่องของปริมาณเงินกับความเสียหายที่เกิดขึ้นดูเหมือนว่ารัสเซียเมื่อวานโจมตีไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ